รู้ไว้เถอะว่าผ้ายันผืนเนี้ย จะช่วยเจ้าทวนได้นะลูกนะ
โอ้ย
ครับแม่ครู
เอาติดตัวไว้นะลูก
ของหลวงพ่อเข็มเหรอเนี่ย
ขอบพระคุณแม่ครูมากนะครับผมจะรีบไปรีบกลับมา
ใช่ไหนอะไม่ได้ไม่ได้
โชคดีนะลูกนะ
จะนำชัยชนะมาฝากแม่ครูนะครับ
โชคดีนะลูก
ให้จะชวนไปช่วยพี่ชายไปก่อนครับครู
ดูแลทวนให้ดีๆด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ยังเป็นห่วงอยู่นะ
ถึงคราแล้วเนาะกูจะขอแก้แค้นที่มัน ฝังแน่นตัวข้า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันท้อทำแมงเว้ย
อย่ากระทืบแรงไปเล็บขบอยู่นะเจ็บ
มึงขยันแซว
ไอ้ผาทมิฬ มันคงถึงครา มันทำให้ข้า สุดฝืน
มีพยันด้วย หลวงพ่อเข็ม
แผล เป็นใบหน้า มันฝังแน่น กูจะ ล้างแค้น เอาคืนไป
ไปชวนไปพวกเราออกทัพก่อน
ลาแม่ครูด้วยครับ
แม่ครูเรานะครับ
เดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะกลับมาใหม่
จะกลับมาหานะที่รัก ดูแลตูดดีๆนะเราอ่ะ
เป็นห่วงเจ้าทวนจังเลยนะลูก ไม่รู้ไปยังไงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
พาทมิน
ไอ้อนุชาติ นี่มึงกล้าถือดิ จับไม้จับมือเรไรหญิงสาวของกู เรไร มาดิ
ข้าให้เรไรท่านไปไม่ได้แล้ว เพราะปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะตอนนี้ เรไรเป็นของข้าแล้ว ข้าจะพาเรไรกลับสู่แผ่นดินล้านนาไทย
มึงคิดเหรอ ว่ามึงจะพาเรไรกลับสู่แผ่นดินลานาไทยได้ไปได้ก็แต่วิญญาณ
ไปเลยไร ข้ามฟากไป ไม่ต้องห่วงพี่ ข้ามฟากไป
เฮ้ยช่วยอนุชาติอนุชาติไป
ตายด้วยครั้งนี้มึง
เฮ้ย
โอ้โหอนุชาติไปแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
อุ๊ยสวัสดีค่ะผัวค่ะ
เดี๋ยว
คิดถึงจังเลยฮันนี้
จำกันได้ไหมเนี่ย
มาจุ๊บๆหน่อยสิคะ
อย่าบอกนะ
อีทวน
อีทวน
อีจวนไงคะ
มึงอย่าทำอย่างนั้นเนี่ยทำอย่างนั้นเหมือนหมาจะแดกอาหารจุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจับ
นี่เดี๋ยวมึงสามตัวเนี่ย
ว่าไงจ้าจำได้
ผ่านไปหลายเดือนแล้ว
ว้าว
มึงยังไม่เลิกกระตุ้งกระติ่งอีกเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยของพวกนี้มันอยู่ในสายเลือดค่ะเราไม่ได้
มันเลิกไม่ได
้
โอ้โหอีทวน
พี่ขา
เฮ้ย
มาลำลึกถึงความหลังครั้งเก่ากันหน่อยไหมคะ
ไม่เจอมึงต้องนาน
น้องเหงาจังเลยน้องเหงาจังเลยนะโอ๊ยอะไรเนี่ยคะ
ตูดมึงนิ่มๆเหมือนเดิมนะเนี่ย
ก็ต้องนิ่มสิคะนี่พี่ขามาเล่นจ้ำจี้กันดีกว่าไหมจ๊ะคิดถึงหรือเปล่า
มีมะเขือเปราะวะนะ
ได้จ้ะจะเอามะเขือเปราะ
มะเขือเปราะไม่มีมีแต่มะเขือพวง
อุ๊ย
เอาไปทำห่าแล้วมะเขือพวง
แหมพูดจาฉ่อล้อเหลือเกินเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้กล้ามเป็นมัดเลยเราเนี่ย
ธรรมดาค่ะธรรมดาเพิ่งเสริมมา
เสริมอะไร
เสริมข้างล่าง
เขามีแต่เสริมข้างบน
ขาเนี่ยกล้ามขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทวน ผ่านไปหลายเดือน ทวนก็ยังกระตุ้งกระติ้งเหมือนเดิม
ใช่ไงคะก็มาอยู่ในสายเลือดแล้วไงคะมาเล่นจ้ำจี้กันดีกว่าไหมคะ
อีทวน มึงอย่าท้าคนอย่างผาทมินนะ เวลาแล้วกูแทงแล้วกูแทงตายห่าเลยนะ
ยอมไม่แทงค่ะเอาให้มิดด้ำไปเลยยอมตายค่ะยอมตาย
กูนี่สิงนักแทงแห่งเมืองเพชรบุรีเลยนะอีทวน
มาค่ะชอบมากค่ะ
แหมอีนี่มันเล้าหลือเหลือเกินเดี๋ยวก่อนเถอะมึงเดี๋ยวก่อนเถอะมึงนี่ทวน
ว่าไงคะ
แผลเป็นนี่ใบหน้าเนี่ยคิดถึงพี่บ้างไหมอะ
อ๋ออันเนี้ยมันจารึกจำฝังแน่นเลยค่ะ
จริงเหรอ
ว่าเป็นของพี่ผาทมินนะคะ
<laughs> โอ๊ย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  ข้างนี้ก็ยังไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
นั่นเดี๋ยวพี่จะทำให้อีกข้างหนึ่งมันจะได้ balance กันดีไหมจ๊ะทวนจ๋า
ก็แล้วแต่พี่เลยค่ะ
ถ้างั้นก็เอาสักทีเถอะมึง
เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเจอของจริงเป็นไงเว้ย
เฮ้ย
เป็นไง
มึงรอกูเหรอ
โอ้โต
ไอ้คนบาปนาไอ้ผาทมินวันนี้มึงต้องสิ้นกันด้วยชื่อ
ไม่ใช่ทวนคนเก่าแล้วเว้ย
มากับพี่ยอดมนุษย์เหรอ
คนต้องพ้นโศก
โธ่
ให้โลกระบือเพราะคนเลวสิ้นชื่อหมวดมวล เดี๋ยวกูจะแทง ให้แรงสองเท่า ให้มึงกราบเท้า ไอ้ทวน
เดี๋ยวตายเดี๋ยวพวกมึงตาย
ได้ฟังนำถอยพาทีมันร้ายกว่าขี่ ประนาวุธ
ทำไม
เดี๋ยวกูจะหยุด ขอผู้แถลง วันนี้ขอแทง เข้าสวน มึงเปรียบเรือน้อย ที่ร้อยลมละหากแมนไม่จมก็จวน
มา
ระวังตัวไว้พวกเราเว้ย
ถ้าในเมื่อมึงคิด อยากจะลองนี้แล้วก็มาก่อนจริงกูยอมแพ้มึงแต่ครั้งนี้กูจะไม่ยอมแพ้มึงเด็ดขาด
หาเรื่องจัดการมัน
เฮ้ย
ไอ้นี่ผาเรื่องหน้ามันผาเต้ย
มา
ฆ่ามัน เอาเว้ย
เฮ้ย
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 มึงตายซะ
อย่าอยู่แล้วมึงเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
พี่
เกือบไปแล้วไหมล่ะ ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยผู้หญิงสวยอะ
ใครวะ
ถ้าเราไม่มาเสร็จพี่ต้องแย่แน่ๆ
ร้ายกาจที่ดีนะพวกมึงเนี่ย
เจ้าทวนตะลึง มองนาง ไม่วาง
ถ้าเรามาไม่ทันทำไงเนี่ย
ต
ก็ใช่
พี่ชายต้องตายแน่
า เฮ้ยสวยวะ
เออตัวอะไรเนี่ยเข้าท่าเข้าท่าเว้ยทวน
คนนี้ใช่เลยอ่ะ <coughs> นางสวยรู้ ดูสง่า หน้าลงไหล
ปากดี
ดูทำท่าทำทางเขาสิ
เชนิสา นึกเกลียด
จะเกลียดเขาทำไมแล้วหน้าละออกขนาดเนี้ย
ไม่เฉียดไกล
มานี่มึงมานี่ ทหารฆ่าตายต้องแอบดูก่อน
ไม่รอช้า อยู่ใหญ่ ไม้ฟาดฟัน
โหดร้ายอ่ะ
เอามันเลย
มันแน่อยู่แล้ว
ฆ่ามันเลย
ทำไม
หน้าตาสะ
มันกำลังจะทำร้าย
โหดร้าย
สวยไม่น่าใจร้ายเลย
พี่ชายของพวกเรา
จะพี่
ฆ่ามันเลย
ไอ้คนใจร้าย
เกิดเป็นรักแรกแปลกใจ นัก
พูดจาอะไรอ่ะ
มา เปลี่ยนมาเล่นเกมรัก
เนี่ย
เธอจอมควัน
จะบ้าได้ไง
อะไรเนี่ยโหด
ไปเคิมตาม
ชาตินี้
ร้าย
มัน
ชาติไหนไม่มีวัน
ทำไม
ขอเป็นศัตรูกันทุกชาติไป
ถูก
เจ้ากระปูเห็นเธอเห็นผีตะเคียน
พอ
สวยขนาดนี้กล้าว่าได้ไง
แต่งตัว
พระเอกร้องได้อย่างเดียวมึงพระโจ๊กไม่ต้องร้อง
โอ้โหแต่งตัวเหมือนผีตั้งตะเคียนเลย
เดี๋ยวตบปากแตก
โอ้สวยมากสุดยอดเลยเมืองนี้
รูปร่างไม่ขนาปากกูเลย
โอ้โห กูจะเสียวไส้เลยชิบหาย ใครกันนะใครกันเนี่ย
ก็ไม่รู้มารับดาบแทนแสดงว่า
ไม่ห่วงตายไงไม่รู้
เธอเนี่ยนะมาช่วยเหลือไอ้ผาธมินเอาไว้เธอคงจะเป็นบุคคลสำคัญของแผ่นดินนี้ไอ้ผาธมินใช่ไหมเนี่ยฮะแต่งเนื้อแต่งตัวดูไม่ธรรมดาเลย
มันแน่อยู่แล้ว
ไอ้ผาธมินคงจะเป็นผัวเธอนะสิ
นี่เดี๋ยวฟันปากเลย
อะไร
จะบ้าหรือยังไง
ทำไม
พาธมินเนี่ยเขาเป็นพี่ชายของเรา
อะไรนะ
ใช่
เป็นพี่ชายเหรอชัยโยชัยโยชัยโย
ใช่
กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ทำไม
ดีใจทำไม
ญาติทางไหนเปียแชร์ได้
เอ้า ก็เขายังไม่มีผัวไง
ดีใจทำไม ก็รู้แล้ว
เออ
มึงคิดดีๆก่อน
ทำไม
เขาอาจจะไม่ผาธมินอาจจะไม่ใช่ผัว
แล้วใครเป็นผัวเขาล่ะ
อีนั่นอาจจะเป็นผัวเขาก็ได้
อ้าว
อุ๊ย
ไอ้ปากดี
เทนิสา
น่ากลัวมาก
ทำไม
เธอบอกความจริงกับพวกมันเหรอ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
หน้ายังกะลุงเลย
หน้ายังน่ากลัวเลยเปิดมาข้างในไม่เหมือนสัตว์ประหลาดเลยหาย
เดี๋ยวแหล่ด่าเดี๋ยวแหล่ด่า
อุ้ยมีแหล่ด่าด้วยไม่นานคนนี้ปากคอเราร้าย
เดี๋ยว
นี่
ทำไม
ถ้าหากว่าเธอยังไม่มีลูกมีผัวแล้วนะเราว่าเปลี่ยนจากการทำศึกสงครามมาเล่นเกมความรักกันดีกว่าไหมสนใจหรือเปล่าจ๊ะ
จะบ้าหรือยังไง เมื่อสักครู่นี้ เธอเพิ่งจะเอาชีวิตพี่ชายฉัน และตอนนี้จะให้ฉันไปรักกับเธอ เอาหัวสมองที่ไหนมาคิด
ใช่ มันคงไม่มีอารมณ์แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็นราชธิดาเนี่ยเมื่อกี้เจ้านามใดกันนะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันให้นามว่าเชนิสา
ถูก
เชนิสาเอางี้ ฉันให้เธอกลับไป ฉันไม่สู้เธอก็ได้ และฉันก็จะไม่ทำร้ายคนในแผ่นดินของเธออีกต่อไป
ถูกต้อง
กลับไปเดี๋ยวฉันตามไปอีกทีไปหาเธอที่ห้องก็ได้
นี่
ทำไม
ไอ้ปากแบะ
อะไรเนี่ยเอาดาบมาหวาดเสียวอะอะไรเนี่ยฮะ
เก็บมีดเก็บไม้เก็บดาบก่อนดีกว่า
ถ้าเกิดว่ากลัวนะ ไม่มายังกลางสมอและภูมิลบหรอก
โอ้ย
จริงๆแม่นางไม่น่าจะมาด้วยซ้ำ
ทำไม
คนท้องคนไส้ออกทำศึกทำสงครามได้ยังไง
เขาอ้วน
เอาเหรอนึกว่าตั้งท้อง8 เดือน
เอางี้สรุปเธออยากสู้ใช่ไหม
ก็ยืนให้มันด่า
อยากสู้ใช่ไหม ได้ถ้าอยากสู้ดาบมา
เอาเว้ยเป็นไงเป็นกัน
ก็ลองดู
งานเนี้ย หากว่าเธอแพ้จะหาว่าพี่รังแกเจ้าไม่ได้แล้วกันนะ ลองดูสักตั้งหนึ่ง
อย่าปากดีเข้ามา
พี่โหดร้ายนะ
ฟ้าหญิง
นี่
เต็มที่เลยเต็มที่เลยเพคะ
กลัวจังมั้ง
มา
แรงผู้หญิง
อย่าปล่อยพวกมันไว้
หรือจะสู้แรงผู้ชายได้ โอ้โหเดี๋ยวรู้ เอาเว้ย
ว้ายตายแล้ว
มา
ไอ้หยุด
เฮ้ย อะไร
มึงจะทำอะไรอ่ะ
เอ้า ก็จะแทงแล้วไงเขายอมแพ้แล้วไง
แทงใคร
ก็แทงองค์หญิงไงเชนิสา
เปลี่ยนใจซะเถอะ
ทำไม
ทำไม
จากแทงเชนิสา แทงจิ๋มดีกว่า
ไม่ดูเรื่องแล้วไม่ดูเลยไม่ดูสารล่างเลย
ได้
ทำไม
สภาพมีดอย่างนั้นนะแทงเข้าไปทู่เลยมึงอะ
มึงคิดอะไรเนี่ย
ทำไมแทงอะไรอะ
กูหมายความว่าแทงตัวกูเนี่ยอีจิ๋มเนี่ย
อ๋อชื่อจิ๋ม่
จูๆจะมาจิ้มจิ๋ม
โอ้โหดาบอย่างนี้จะไปแทงจิ๋ม
อย่านะ
ทำไม
อย่าทำ
โอ้ย
ไอ้มายืนเกะกะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อีนี่หาเรื่องกระเดือกแตกนั่งลง
ไอ้แม่ทั้ง
โอ้ยทั้งเจรจาพูดหาเรื่องกระเดือกแตก
ทำไม
วัดกับกูมา
โอ้ยไม่ไหวมั้ง เปิดมาอย่างงูแผ่แม่แผ่
อย่าทำอะไรนะ
นั่งลง
ไอ้แม่ทั้ง
ไม่นั่ง
นั่งลง
นี่
นั่งไม่ได้
ทำไม
ลมมันเย็น
โอ้โถ
เฮ้ย
นั่งลงไป
มานั่งลง
โอ๊ย
ฉันบอกให้นั่ง บอกให้นั่งไอ้นั่งไอ้นั่ง
เฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าทำแบบนี้
ไอ้นั่ง ไอ้นั่ง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
นี่มึงอยาก มึงคิดอะไรเนี่ยคิดอะไรเนี่ย
ไอ้อ้อนไอ้เหี้ยออกรายการนะ
ทำไม
ไอ้เหี้ยเจ๊กูรู้พอดีเหี้ย
โอ้โหสภาพมึงไม่น่ามีเจ๊เลย
เจ๊ไม่รู้ว่ากูเป็นกระเทยกูปิดอยู่เจ๊กูไม่รู้ว่ากูเป็นกระเทย
อะไรนะ เขารู้ตั้งแต่มึงเขียนจอแล้วอีห่า
ไม่รู้กูบอกว่าการแสดง
โอ้โหการแสดงแต่งตัวเสมือนเลยนั่งลงไป
ค่ะ
นี่ เอางี้ดีกว่าฉันมีข้อเสนอใหม่ให้กับเธอแล้ว ฉันอยากให้เธอทำอะไรฉันสักอย่างหนึ่งแล้วฉันจะปล่อยเธอไป
ชอบแบบไหนอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
ให้ทำอะไรให้อ่ะ
ไม่ต้องพูด บอกไม่ต้องพูดแต่เขาเจรจากัน
โอ้ย ตีนนั่นน่ะ
ฉันมีสิ่งที่อยากให้เธอพูดให้ฉันฟังให้ชื่นใจหน่อย บอกรักฉันหน่อยสิ รักฉันน่ะรักทวนน่ะอะไรอย่างเงี้ย
มันยาอ่อนหรือไง
ทำไมอ่ะแค่พูดคำว่ารักฉันจะพูดไม่ได้หรือยังไง
ข้าก็จะตายอยู่แล้วจะให้ฉันไปรักเธอเธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พูดหน่อยสิพอพูดบอกว่ารักพี่ทวนนะจุ๊บจุ๊บอ่ะเงี้ยแล้วฉันจะปล่อยเธอกลับไปเลยฉันจะไม่ทำร้ายเธอแม้แต่น้อยนิดยอมหน่อยสิ
ไอ้พวกโรคจิต
ทำไม เป็นคนโหยหาความรักอะไม่ได้ไง
ทำไม
ก็เป็นคนโหยหาความรัก
ก็คนเขาไม่รักอ่ะมึงจะมาบังคับเหรอ
ก็อยากให้รักไง
ฆ่าฉันให้ตายเสีย
ตายเลยอีดอกตายเลย นั่นตายไป
ไอ้
แม่ขยันตายจริงมึงนี่
เวยอุ้ยขอบถาดเนี่ยเรียก
ขอบคุณ
นี่
โคก
อยากฟังมากใช่ไหมไอ้คำว่ารักเนี่ย
กระจังพังเลย
ใช่จ้ะ
งั้นฟังให้เต็มสองหูเลยนะ ว่าฉันเชนิสา เกลียดแล้วก็เกลียดเกลียดเกลียดคนอย่างแก
ชัดไหม
คำก็เกลียดสองคำก็เกลียด เอางี้ เดี๋ยวจะบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยมีบนบานด้วยเหรอ โอ้
เดี๋ยวคอยดูนะ
ของเก่ายังไม่แก้เลยบนไว้อะ
เจ้าป่าเจ้าเขาก็ต้องรับรู้
บอกมาเลย
เราเป็นคนธรรมะธรรมโมทำบุญมาทุกวัด
เอาเลยชวน ถูกต้อง
ทำบุญทำทานมาเยอะมากเดี๋ยวคราวนี้จะบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เชนิสาน่ะรักฉันให้ทวนคนนี้
เฮ้ย เอาเลย
รักแบบยอมพีกายถวายหัวใจให้เลย
เอาเลยชวนเอาเลย
อย่าบอกนะเรามวง9 รอบ
ใช่
วันนี้ลำจะน่องโป่งหมดแล้ว
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา
เฮ้ย สาธุจะไปรถติดไปสาทรดีกว่า
อะ
ถนนโล่งๆจัดไป
ได้ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาวันนี้ลูกเจ้าทวนเนี่ยนะจะมาขอบนบานศาลกล่าวต่อเจ้าพ่อไอ้นั่นเจ้าแม่ไอ้นี่หากวันนี้นะองค์หญิงเชนิสานะเขามีใจรักไอ้ทวนและเรียกไอ้ทวนว่าที่รักจ๋าผัวจ้าผัวจ๋าแล้วก็ไอ้ทวนนะจะรำวงถวาย9 รอบเลยเจ้าค่ะถ้าหากแม้นว่านางรำไม่ว่างไม่อยู่เดี๋ยวไอ้
ว่าแล้วลำวง
มันบ้าเนี่ย
ทวนจะรำเองเอามาเพลงจะจงจะจงจะทีทิ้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 ง
นี่ปีนี้หัวหน้ากูไปขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อ้าวก็จะถวายละมงไง
ก็ยังไม่ได้สินบนยังไม่ขาดเลยต้องไปแก้ที่หลัง
เอาเหรอ
ให้เขารับรักก่อน
นี่ว่างๆอ่ะพาไปเช็คสมองมึงนะคนของมึงอ่ะ
เฮ้ย นี่แม่ทัพนะ
ทุเรศมันทำอะไรจ้าเท่งจ้าเท่งจ้า ทุเรศที่นี่ทำไมไปคะ
แกจำไว้เลยนะ น้ำหน้าอย่างแก ฉันจะไม่มีวันรัก และฟังฉันไว้ให้ดีด้วย ฉันจะขอสาบานเลยว่า ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหนๆถ้าฉันเชนิสา
เราสาบาน
พูดออกจากปากฉันว่ารักแก ขอให้ฉันเชนิสามีอันเป็นไปเลย
ชนิสา
อุ้ยเสียงฟ้ามาจากไหน
ดี ในเมื่อรักฉันไม่ได้ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะอดทนไอ้นาสักแค่ไหน ไอ้อ้น ไอ้อ้น ไปจับตัวนางผู้หญิงคนนี้ ไปขังที่กระท่อมปลายนา
นี่
ข้าวไม่ให้กิน น้ำไม่ให้กิน
คิดทำงี้ไม่ได้นะ
แล้วที่สำคัญ ทรมานมันที่สุดจับมันมัดไว้กับเสา ถ้าหากแม้วันหนึ่งมันได้ มันยอมบอกรักฉันเมื่อไหร่แล้วก็ ค่อยกินน้ำ
นี่
ค่อยกินข้าวก็แล้วกัน
เฮ้ย
ไอ้ทวน ไอ้บ้า
แม่นาง
แกจะทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมนะ มึงจะมาทำอะไรเนี่ย
ฉันจะพูดตามตรงเลย
ทำไม
ไม่อยากจะทำร้ายหรือไม่อยาก จะให้แม่นางนั้นเจ็บปวด ขอแค่คำเดียว
ทำไม
ยอมเป็นเมียฉันดีกว่า
สองหูของมึงฟังไว้ดีนะ ต่อให้กูดิ้นตายต่อกันหน้ามึง กูก็ไม่มีวันบอกรักมึงไอ้ควาย
กูจะนับ1 ถึง 100ถ้ามึงไม่รับหรือไม่รักกู มึงตาย
ต่อให้มึงนับถึง200ก็ไม่มีวันบอกมึงได้
หนึ่ง
ฉันยอมแล้ว
อีเหี้ย มึงได้แค่หนึ่งเอง
กูกลัวนี่
ไป
ไป อย่ามาตกไปตั้งไหนนะอย่ามาถูกนะ อย่าถูกนะพวกมึงอย่าถูก
เดินเร็วๆดิ
อย่ามาถูกฝ่ายหญิง ทุเรศ
ไปเว้ย
ทำไมมันหิวแบบนี้ก็ไม่รู้ว่า โอ้ยหิวน้ำ
มันให้อึดอัด
ท้อง
พูดกันไม่ออก สุดที่ จะบอกอธิบาย
ไอ้คนใจร้าย
ต้องถูกเขา จับ บังคับใจ จะทำชะไหน แล้วนาง จะขออุทิศนาชีวิตที่เหลือ ยอมไป เป็นเหยื่อทรราช ดังถูกเข็นฆ่า โทนา อนาถ
หิวน้ำจังเลย
คงแล้วแต่ว่า เส้นนา อยากหลับ ตาตายโดยไม่ ต้องตื่น ตายไป กับคืน น้ำตา
ฝ่ายหญิงเพคะ ฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงหิวไหมเพคะ
ตายแล้ว
พี่ หญิงหิวน้ำเหลือเกินพี่จ๋า
คิดดูดิ ไอ้ทวนยังไม่มาตอนเนี้ย
ฝ่ายหญิง นี่เราจะอดข้าวอดน้ำตายกันหรือเปล่า
เป็นโอกาสดีของเราเลย มันสั่งนักสั่งหนา
ก็นั่นน่ะสิจ๊ะ
ว่าไม่ให้เอาข้าวน้ำ
ทำไมมันหิวแบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
มาให้กับแม่นางสองคน แต่คนเรานะมึงคิดดูดิ
โอ้ย
อดข้าวมันอดได้ แต่ถ้าอดน้ำมันตายอย่างแน่นอน
แต่ฟ้าหญิงต้องทนนะเพคะ
ไอ้ทวนไม่อยู่
จ้ะพี่
เอาน้ำให้แม่นางสองคนดีกว่า
เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
เดี๋ยวจะตายซะก่อน
แล้วพี่ทนได้หรือเปล่า
โอ้ย
คอยดูต้นทางเดี๋ยวไอ้ทวนมา
หญิงพาพี่มาลำบากด้วยแท้ๆเลย
ไม่เป็นไรเพคะ
สวัสดีครับ
ฮะ
โอ้โหนั่งหน้าเศร้า น้ำตาไหลพากกลืนน้ำลายเป็นอะไรอะลุง
เออ
ใช่ลุงอ๋อไม่ใช่ลุงซะด้วย
ฉันหิวน้ำเหลือเกิน
หิวน้ำเหรอ ไอ้ทวนก็ไม่อยู่ด้วยฉันก็ไม่ใช่คนใจดำฉันเข้าใจดีผู้หญิงเดินทางมาไกลและแถมยังโดนขังอย่างนี้ ต้องหิวน้ำเป็นของธรรมดา เอาน้ำมาให้
เออ
รีบกินนี่เดี๋ยวไอ้ทวนมันมา
คุณขา
ครับผม
ดูหน้าตาเหี้ยๆแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณจะเป็นคนใจดี
นี่มันชมหรือด่าเนี่ย
คุณ
หน้าตาดีๆอย่างนี้
แต่เจ้าทวนเขาสั่งแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ให้ใครเอาข้าวเอาน้ำ
กันนั่นนะสิ
มาให้กับพวกเรา
ก็
เรื่องมันจะเดือดร้อนมาถึงคุณนะ
แต่ก็ต้องมีข้อแม้หน่อย
ฮะ
จะกินน้ำขันเนี่ย ต้องรับปากกับฉันนะไทยทวนมาถามว่าใครเป็นคนนำมา
ทำไม
อย่าบอกว่าเป็นฉันนะ
ได้
เข้าใจไหมเนี่ย
ฉันจะไม่พูดให้ไอ้ทวนมันฟังเลย
ห้ามพูดนะ
ว่าเองเป็นคนเอาน้ำมาให้
อย่างนั้นโล่งอย่างนั้นโล่ง
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าสิ
อุ้ย
ในป่าอย่างนี้จะหาน้ำที่ไหนแล้วนะน้ำเปล่า
เออแต่ฉันอยากกิน น้ำเจียวแดงอ่ะ อยากกินน้ำเจียวแดงอ่ะ
อะไรนะ
เจียวแดง
น้ำอะไรในป่ากระเจียวแดงอะไรนะ
น้ำกระเจี๊ยบแดง
โอ้โหใจหายแวบเลย
แต่ก็เอาเถอะ
กระเจี๊ยบแดงไม่มีมีแต่น้ำเปล่าเนี่ยแต่สัญญานะ
อ่ะ
ห้ามบอกไอ้ทวนนะว่าฉันเอามาให้
ได้
ดีดีดี
ฟ้าหญิง
เอาเลยเลยรีบกิน
ฟ้าหญิงรีบทานน้ำเถอะไปค่ะ
คอยดูเดี๋ยวไอ้ทวนมาครับ
พี่จ๋า ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้หรอก
ถ้าไม่ได้พี่ฉันตายแน่ๆ
เอาเถอะรีบกินน้ำเดี๋ยวจะตายซะก่อนนะ
ฟ้าหญิง ฟ้าหญิงรีบกินเถอะไปค่ะ
เดี๋ยวเราแบ่งกันนะ
ได้ฟ้าหญิงทานก่อนเลยฟ้าหญิงเสวยก่อนเลยเพคะ
น่าสงสารว่ะ
จ้ะพี่
รีบ เอ้ยไอ้ทวนไอ้
<coughs> ทำอะไรอ่ะ
ตายแล้วมึง
ใครกันอนุญาตเอาน้ำให้พวกเธอทั้งสองคนกินกัน ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าหากพูดคำว่ารักกับฉันไม่ได้ น้ำข้าวไม่ต้องกิน แล้วใคร มันกล้าบังอาจ เอาน้ำให้พวกเธอสองคนกินถ้าเธอไม่บอกฉันมาแล้วก็ ฉันจะทำร้ายเธอคนแรก
ไอ้นี่
ถุยชิบหาย กูบอกมึงว่าไง เปียกบอก
ก็มันบังคับกูอะ
มึง นี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆว่าไงทวน
มึงลงมานี่เลย มึงกล้าขัดคำสั่งกูใช่ไหม
แหมเราอดน้ำอดข้าวได้แต่ผู้หญิงตัวเล็กอย่างเงี้ยอดน้ำก็ต้องตาย
กล้าขัดคำสั่งกูใช่ไหม
มึงจะให้เขาตายก่อนหรือยังไง
ถ้ามึงกล้าขัดคำสั่งกูมึงต้องเจอดิ
อะไรของมึงเนี่ย
เอ้ย
ปะโถเอ้ย ได้ตีได้ตบได้ต่อยอะไรของมึงเนี่ย
อะไร
หยุดทะเลาะกันได้แล้ว
ทำไม
ฉันอยากจะรู้จริงๆเลย ว่าจิตใจแกน่ะมันทำด้วยอะไรกัน เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่มึงเสือกจับเข้ามาไม่ให้ข้าวให้น้ำ กูอยากจะถามใจมึงบ้าง ถ้าเป็นญาติของมึงอะ
สุดยอด
มึงจะคิดยังไง
เป็นไงพูดอย่าง
มึงไม่กลัวเขาเอาตายหรือไงวะ
นกแก้วลูกท่าเรือ
ก็กลัวว่าจะอดตายแต่แค่ให้พูดคำว่ารักกับฉันเนี่ยมันพูดไม่ได้หรือยังไง
ไอ้โรคจิต
ทำไมหน้าตาออกจะหล่อเหลา perfect ขนาดเนี้ยสาวๆทั้งประเทศเนี่ยเขาดูลูกกบเสียงหวานยังไงเขาต้องชอบฉันอยู่แล้ว
ทุย มึงเอากระจกที่ไหนส่อง
แต่
ทุยน้ำลายกัดกัน
ทุเรศทุเรศสิดีไอ้โรคจิตเขาไม่รักก็คือไม่รัก
นี่สรุปเธอเป็นเชนิสาเองเหรอฮะ
หัวใจเดียวกัน
โอ้ย มึงจะได้สาล่างไหนเนี่ย
ว่ายังไง ฟ้าหญิงเชนิสา เขาบอกว่าอดข้าวนะอดได้แต่ถ้าอดน้ำอ่ะยังไงก็ตาย เนี่ยน้ำเย็นชื่นใจเลยนะ น้ำฝนเย็นๆแบบเนี้ยถ้าได้ดื่มสักอึกสองอึก มันคงจะพอที่จะทำให้ชีวิตขององค์หญิง อยู่ต่อและด่าไอ้ทวนคนนั้นได้อีกหลายวันเลยทีเดียว หน่อยไหม
จะให้ฉันกินน้ำจากมือของแก ฉันไปกินน้ำจากรอยตีนวัวตีนควายยังจะดีสักกว่า
แรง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 
ถ้าฉัน เชนิสากินน้ำจากมือของแกแล้วล่ะก็ ฉันก็ต้องเป็นหนี้บุญคุณแก เพราะฉะนั้น ฉันไม่กิน
ไม่กิน เพราะหญิงมีศักดิ์ศรี ได้ งั้นก็ไม่ต้องกินมันเลย
เฮ้ย โอ้โหอุตส่าห์ไปเอามาเสียแรง
ทำบ้าเลย
บอกว่าสูงศักดิ์ และที่สำคัญทนงตัวเองนักแล้วก็ ฉันลาดน้ำลงพื้นดินไปแล้ว ยิ่งหน้านี้เป็นหน้าแล้ง น้ำน่ะมันจะซึมลงพื้นดิน เร็วกว่าปกติเสียด้วยซ้ำ ถ้าหิวนักแล้วก็ ลดตัวลงไปสิ กินน้ำ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่